สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับห้องเรียนออนไลน์ของครูปาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องสารผสมและการแยกสารผสมนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า สารผสมคืออะไร หน้าตาเป็นอย่างไรคะ ก่อนที่เราจะไปรู้กัน เรามาดูก่อนค่ะว่าสารมีอะไรบ้างนะคะ สารก็จะแยกเป็นสารเนื้อเดียว คอลลอยด์ สารเนื้อผสมนะคะ ซึ่งสารเนื้อเดียวเนี่ยเราจะแยกเป็นสารบริสุทธิ์สารละลาย ซึ่งสารละลายบางชนิดเนี่ยก็จัดเป็นสารเนื้อผสมด้วยนะคะ นักเรียนดูในผังนะคะ สารบริสุทธิ์ก็จะยกตัวอย่างเช่นธาตุนะคะ ธาตุก็จะแยกเป็นธาตุโลหะ กึ่งโลหะ และอโลหะนะคะ ส่วนสารบริสุทธิ์เนี่ยก็จะแยกเป็นสารประกอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ สารประกอบด้วยนะคะ สารเนื้อเดียวบางชนิดนะคะ จัดเป็นทั้งสารมีทั้งเป็นทั้งสารสารเนื้อเดียวนะคะ จะมีทั้งสองอย่างก็คือมีทั้งสารบริสุทธิ์แล้วก็สารละลายนะคะอ่าทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ในหน่วยนี้เราเรียนกันเรื่องสารผสมนะคะ สารผสมก็จะยกตัวอย่างเช่นสารแขวนลอยนะคะ กับสองของผสมนะคะ สารแขวนลอยก็ยกตัวอย่างเช่นอะไรคะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำโคลน น้ำแป้งนะคะ เมื่อตั้งไว้ตกตะกอน พวกนี้นะคะจัดเป็นสารแขวนลอยค่ะ อ่าทีนี้มาดูในภาพนะคะ วันนี้คุณครูมีภาพมาให้สองภาพก็คือภาพของน้ำปลากับน้ำจิ้มไก่ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าสารทั้งสองชนิดเนี่ยแตกต่างตรงไหน ลองสังเกตค่ะ อ้าวเก่งมากนะคะ น้ำปลาเนี่ยนะคะ เราจะมองเห็นว่าเป็นเนื้อเดียวกันเลย มองไม่เห็นอะไรอยู่ในนั้นเลยนะคะ ส่วนน้ำจิ้มไก่เราจะมองเห็นเศษพริกเศษกระเทียมเนี่ยปนอยู่ในของเหลวนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำปลาก็จะเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ ส่วนสารเนื้อผสม ก็จะมีเนื้ออื่นนะคะ ซึ่งเรามองเห็นและสังเกตได้ด้วยตาเปล่านะคะ อันนี้แหละค่ะเรียกว่าสารเนื้อผสมนะคะอ่าทีนี้การแยกสารเนื้อผสมนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การหยิบออกนะคะ อันนี้จะไว้สำหรับแยกสารที่มีขนาดใหญ่เราสามารถหยิบออกได้นะคะ เช่นเรามีลูกบอลสีสีอยู่เห็นไหมคะ ถ้าให้นักเรียนแยกสีแดงออกนักเรียนแยกได้ไหมคะ แยกได้นะคะ เราหยิบออกได้เลย เราแยกข้าวกล้องนะคะ ออกจากข้าวขาวได้ไหมคะ แยกข้าวเปลือกออกจากข้าวสารอย่างเงี้ยนะคะ โดยวิธีการหยิบออก อันนี้เราหยิบได้นะคะ เพราะมันมีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ สอง วิธีการรินออก อันนี้ไว้สำหรับอะไรคะ สำหรับสารที่มีลักษณะเป็นของแข็งและไม่ละลายน้ำนะคะ เราสามารถใช้วิธีการรินออกก็ยกตัวอย่างเช่นอะไร การแยกน้ำซาวข้าวออกจากข้าว การแยกน้ำล้างผักออกจากผักของเรานะคะ ต่อไปการร่อนนะคะ การร่อนไว้สำหรับสารที่มีลักษณะเป็นของแห้งนะคะ และมีขนาดต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นการร่อนทรายนะคะ ทรายที่มีขนาดเล็กก็จะผ่านตะแกรงร่อนนะคะ ลงไปอยู่ด้านล่าง ส่วนทรายที่มีเม็ดขนาดใหญ่ก็จะติดค้างอยู่บนตะแกรง หรือการร่อนแป้งนะคะ ร่อนอะไร เราร่อนพวกเศษวัสดุที่เราไม่ต้องการที่อาจจะผสมมากับแป้งนะคะ หรือแมลงที่ตกไปก็ร่อนออกไปนะคะ เหลือไว้แต่เมล็ดแป้งที่ละเอียดละเอียดเท่านั้น หรือผงแป้งที่ละเอียดนะคะ อ่า ต่อไปเป็นการกรองค่ะ การกรองนี้ก็สำหรับอะไรคะ สำหรับของแข็งที่ปนอยู่กับน้ำที่สำคัญนะคะ ไม่ละลายน้ำนะคะ เมื่อเรากรองแล้ว สารพวกนั้นก็จะติดค้างอยู่บนตะแกรงกระดาษกรองนะคะ ส่วนของเหลวก็จะตกลงสู่ด้านล่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราแยกน้ำกะทิออกจากกากมะพร้าวนะคะ การกรองน้ำนะคะ เพื่อกรองอะไรคะ กรองเศษวัสดุหรือเศษแมลงเล็กๆนะคะ ที่เรามองไม่เห็นนะคะ เพื่อจะได้น้ำสะอาดเอาไว้ดื่มนะคะ การระเหยแห้ง ชื่อก็บอกว่าการระเหยแห้งก็คือการระเหยเอาน้ำออกไปนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการตากกล้วย ตากปลาเค็มนะคะ ตากเสื้อผ้า รวมทั้งการทำเกลือสมุทรนะคะ การทำเกลือสมุทรเนี่ยนะคะ ก็จะดูดเอาน้ำทะเลซึ่งมีความเค็มมากเลยขึ้นมา เสร็จแล้วนะคะ ก็เขาก็จะให้แดดเผาโดยใช้กังหันนะคะ กังหัน เวลาเขาเอาน้ำทะเลเข้ามาก็ใช้กังหันน้ำเหมือนกันนะคะ กังหันก็วิทน้ำเข้ามาในนา เสร็จแล้วเมื่อน้ำระเหยไปก็จะเหลือแต่เกลือสมุทรนะคะ ก็คือที่เราเรียกกันว่าเกลือเม็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นการใช้แม่เหล็กดูดค่ะ วิธีนี้สำหรับแยกสารที่มีลักษณะเป็นโลหะนะคะ แม่เหล็กสามารถดูดได้นะคะ จากภาพอันนี้เป็นผงตะไบเหล็กนะคะ แยกผงตะไบเหล็กออกจากทรายนั่นเองนะคะ วิธีการเนี้ยเอามาใช้ในอุตสาหกรรมก็คือใช้แม่เหล็กขนาดใหญ่ แยกขยะที่เป็นขยะโลหะออกจากขยะทั่วไปนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้คนลงไปค้นเลยนะคะ ก็หย่อนแผ่นแม่เหล็กขนาดใหญ่ลงไป ก็จะดูดเอาพวกโลหะเนี่ยขึ้นมาเลยนะคะ นักเรียนจะมองเห็นอย่างในภาพเลยนะคะ สุดท้ายคือการใช้กรวยแยกค่ะ เราจะใช้สำหรับสารที่มีลักษณะเป็นของเหลวที่สำคัญ มีคุณสมบัติแบ่งชั้นกันอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันกับน้ำนะคะ น้ำมันกับน้ำ หรือนะคะ เอ่อ น้ำมันที่เป็นพวกสารหอมระเหยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำมัน น้ำมันตะไคร้หอม อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแยกออกนะคะ แยกน้ำมันออกจากน้ำ ก็คือเปิดก๊อกแล้วก็เอาส่วนที่ส่วนข้างล่างนี่อาจจะเป็นส่วนที่เราต้องการหรือไม่ต้องการก็ได้นะคะ ถ้าเราต้องการก็มีภาชนะมารองรับไว้นะคะ ก็จะเหลือส่วนบนที่เราเอาไปทิ้ง หรือถ้าเราต้องการส่วนบนที่เป็นน้ำมัน เราก็จะเปิดเอาส่วนล่างนี้ทิ้งไป ก็จะเหลือแต่ส่วนบนนะคะ แบบนี้นะคะเรียกว่าการใช้กรวยแยกนะคะ สรุป สารผสมนะคะสามารถแยกออกจากกันนะคะ โดยใช้วิธีการทั้งหมด เจ็ด วิธีนะคะ หนึ่ง ก็คือการหยิบออกนะคะ ใช้สำหรับสารที่มีขนาดใหญ่ สอง ใช้วิธีการรินออกสำหรับสารที่เป็นลักษณะของแข็งนะคะ อยู่ในน้ำนะคะ สาม ใช้สำหรับสารที่มีลักษณะเป็นของแห้งแต่มีขนาดต่างกันนะคะ สามารถร่อนผ่านตะแกรงได้นะคะ เพราะว่าถ้าใช้วิธีการหยิบออกเนี่ยมันจะทำงานยากนะคะ ช้า วิธีที่สี่คือการกรองนะคะ การกรองก็จะใช้สำหรับสารที่มีลักษณะเป็นของเหลวปนอยู่ เอ่อ มีของเหลวนะคะ แต่มีของแข็งปนอยู่ เมื่อเราไปกรองนะคะ ของแข็งที่ไม่ละลายน้ำก็จะค้างอยู่บนกระดาษกรองหรือผ้ากรองด้านบนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การกรองกะทินั่นเองนะคะ การระเหยแห้ง เช่นเราตากผ้านะคะ ระเหย ระเหยเอาน้ำออกไป การใช้แม่เหล็กดูด ก็คือการแยกสารที่มีลักษณะเป็นโลหะออกนะคะ โดยใช้แรงแม่เหล็กช่วยนะคะ สุดท้ายคือการใช้กรวยแยกค่ะ วันนี้ก็จบลงนะคะสำหรับการแยกสารผสมค่ะ เราไว้พบกันครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ